เที่ยวเวียดนาม 5 วัน 4 คืนวันที่ 2
ไม่ใช่ดุกดิก <laughs> Good morning เรากำลังลงไปสะพาน Golden Bridge ถึงสะพานเมื่อกี้แล้วลงวิวเลยมองไม่เห็นอะไรเลย เห็นมือไกลๆไหมหนาวมาก นี่ไง คนน้อยมากไปนั่งรถรางกัน มีรถรางผ่านด้วย นี่สวนฝรั่งเศสฝรั่งใจ จะไปไหนอ่ะ
โลกหมกวาย
อยู่ไหน ไปกินไวน์สักกรึบทานไวน์กันจ้า วิอร่อยอ่ะ เรามาอยู่กันที่วัดชัวหลินอิง Banahills ไหว้พระกัน นี่อยู่แฟนตาซีปาร์คจ้า ทุกอย่างในนี้เล่นฟรีนะจ้า นี่สามีฉันเป็นนักฆ่าผีค่ะ ยิงไม่ยั้ง เอกไทยก็มาทานเบียร์กันจ้า ทุกคนดูไฟตรงนี้ตอนกลางคืนดิสวยมาก อากาศเย็นมาก ถ้ามาเวียดนามอยากให้มา Banahills นะ คือแบบดีมาก แล้วก็ลานเบียร์ก็คือม่วนมาก เปิดเพลงไทยม่วนมาก ไปค่ะ ป๊าป๊าเต้นหน่อย ไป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 เนี่ยเราจะมาบอกว่าวันไม่สวยไม่ได้นะตอนกลางคืนนะทุกคน มันสวยมาก โอ้ สวยไปไหนอะมันสวยอีหลีสวยกระจายอะสวย พกมาม่าต้มยำกุ้งมากินเองแม่งที่ Banahills ในคนละสอบเท่านี้แหละก่อนนอนคุณนายค่ะ